สวัสดีครับ พบกับครูกอล์ฟเด้อจ้า ในคลิปนี้ครับครูกอล์ฟก็จะมานำเสนอในส่วนของสาระดีๆ ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน และก็นักเรียนทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้ว ซึ่งเป็นเนื้อหาในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ เป็นเรื่องในสาระการเรียนรู้ที่ 2 ก็คือหน้าที่พลเมือง เรื่องที่จะมานำเสนอในวันนี้ก็คือ รูปแบบการปกครองที่มีอยู่บนโลกนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปศึกษากันเลยครับ <coughs> เรามาดูกับความหมายก่อน ความหมายของระบบการปกครองในโลกปัจจุบันนะครับ ก็คือเป็นยังไงครับ เป็นแบบแผนที่ก่อให้เกิดข้อตกลง นี่นะครับ เป็นข้อตกลงนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มีผลบังคับใช้กับสมาชิกในสังคมนะ และส่งผลต่อความสงบเรียบร้อย ทั่วโลกเนี่ยมีรูปแบบการปกครองอยู่ 3 แบบนะครับนักเรียน ทั่วโลกเรานะครับ มีการปกครองแบบประชาธิปไตยอันที่ 1 ปกครองแบบเผด็จการอันที่ 2 แล้วทั้ง 2 ระบบนี้มีความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ และอันที่ 3 คือระบบนี้ครับ สมบูรณาญาสิทธิราชย์ยังมีใช้อยู่บางประเทศนะครับพูดง่ายๆคือรูปแบบการปกครองที่มีอยู่บนโลกเนี่ยนะครับ มีอยู่ 3 แบบนะ ประชาธิปไตย เผด็จการ และระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นั่นเองครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยก่อน อำนาจสูงสุดเป็นของปวงชนครับ หรือว่าเป็นของประชาชนนั่นเองนะครับ มีสิทธิเสรีภาพโดยอาศัยนะครับ หลักการของการแบ่งอำนาจ และหลักการที่ว่าด้วยความถูกต้องนะครับ แห่งกฎหมายนะครับ ผู้ปกครองประเทศที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะครับ เป็นเพียงตัวแทนที่ได้รับมอบหมายอำนาจนะให้ใช้อำนาจอธิปไตยแทนประชาชน แสดงว่าการเลือกตั้งนี้จะเป็นลักษณะของประชาธิปไตยแบบทางอ้อมนะครับ เพราะประชาชนครับ ประชาชนเป็นผู้เลือกผู้แทนมา ผู้แทนก็คือสสนะครับ ตัวย่อก็คือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ตรงตัวเลยครับ เป็นผู้แทนราษฎร แสดงว่าคำหมายนี้เป็นลักษณะประชาธิปไตยแบบทางอ้อมนะครับ แต่ถ้าเป็นประชาธิปไตยแบบทางตรงก็อย่างที่บอกครับ ก็คือทุกคนนะครับ ทุกคนในประเทศนะครับ สามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในรัฐสภาได้ ก็คือเคยเกิดขึ้นในสมัย นครรัฐเอเธน นะครับเกิดขึ้นในสมัยนครรัฐเอเธน ซึ่งเป็นของอาณาจักรกรีกโบราณนะครับ แล้วยังไงต่อครับใช้อำนาจอธิปไตยแทนปวงชนชาวไทยหรือประชาชนนะครับ ซึ่ง ระบบการปกครองนะครับ ตนเองของประชาชนโดยผ่านการเลือกสมาชิกนี่ไงมาแล้วที่ครูก๊อฟเกินไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ไปบริหารดูแลเรื่องกฎหมายเพราะอยู่ในสภานิติบัญญัติ นะครับนิติบัญญัติก็บอกเลยครับชื่อมันก็บอกเลยนิติคือกฎหมายบัญญัติคือการร่างการเขียนขึ้นมานะครับเพื่ออะไรครับเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนโดยส่วนใหญ่ครับ และ นะครับโดยการตรวจสอบควบคุมดูแลของประชาชนนะครับ ดูแลอะไรครับดูแลการดำเนินงานของรัฐบาลด้วย นะครับหรือการมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน นี่คือความหมายของคำว่าประชาธิปไตยพูดง่ายๆว่าอำนาจสูงสุดครับ อำนาจสูงสุดเป็นของ ประชาชน แค่นี้เองนะครับ มาดูครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแบ่งออกเป็น3รูปแบบครับแบบที่1ก็คือแบบรัฐสภา นะครับแบบที่2คือแบบประธานาธิบดีและแบบที่3กึ่งประธานาธิบดีและกึ่งรัฐสภา นะครับ แบบรัฐสภาเนี่ยให้พึงระลึกเลยว่า ประมุข นะครับ ประมุขมีอยู่2ท่าน นะครับที่เป็นก็คือ1กษัตริย์ครับ กษัตริย์เป็นประมุขกับ2ประธานาธิบดี ซึ่งเป็นระบบรัฐสภา นะครับ แล้วก็ ประมุขเนี่ย นะครับจะไม่มีหน้าที่รับผิดชอบทางการเมืองนะครับซึ่งเลือกขึ้นมานั่งเป็นประมุขเฉยๆนะครับแต่จะไม่มีส่วนรับผิดชอบ ในทางการเมือง นะครับ ผู้นำฝ่ายบริหาร ในแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะครับ ผู้นำคือ ผู้นำฝ่ายบริหารให้นักเรียนนึกถึง นายก รัฐมนตรี นะครับนายกรัฐมนตรีครับปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเรามีนายกเป็นคนที่29แล้วนะครับท่าน ล่าสุดก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับนี่ข้อมูลนี้ก็คือเป็นข้อมูลของวันที่ ของปี 2564 นะครับเป็นข้อมูลของปี 2564 นะครับนายกคนปัจจุบันก็คือนาย โทษทีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 นะก็คือทำหน้าที่เป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินครับเป็นผู้นำฝ่ายบริหารด้วย นะครับแล้วก็เป็นผู้นำประเทศ นะครับเพราะเนื่องจากว่าระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาเนี่ย นะครับก็คือจะมีผู้แทน มาคานอำนาจฝ่ายบริหารอยู่ก็คือสภาผู้แทนราษฎรเองที่ประชาชนเลือกตั้งเข้ามานะครับ ต่อไปครับ ประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีครับ อันนี้สำคัญเลยครับคนนี้นะครับประธานาธิบดีเนี่ยเป็น2แบบครับเป็น2อย่างครับเป็นทั้งประมุขครับ เป็นทั้งประมุขและเป็นทั้ง ผู้นำฝ่ายบริหาร พูดง่ายๆแล้วเป็นเหมือนนายกนะครับ ผู้นำฝ่ายบริหารนะครับก็คือบริหารประเทศ นะครับมีรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยในการดำเนินการต่างๆนะครับแล้ว มีรัฐมนตรีนะครับจะย่อให้ เป็นผู้ช่วย ลายมือครูก๊อฟสวยมากเลยลูก นะครับมีประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขและเป็นทั้งผู้บริหารประเทศ นะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีเป็นผู้ช่วยก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไป ประชาธิปไตยแบบที่3ครับคือประชาธิปไตยแบบ กึ่งรัฐสภา ความหมายของกึ่งรัฐสภาก็คือ มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐครับ นะเอากึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานะครับ ตรงนี้นะ ประธานาธิบดี นะครับเป็นประมุข คือผู้นำสูงสุด คือผู้นำสูงสุดครับ แต่ มีนายกรัฐมนตรีครับ ร่วมกันบริหาร นะครับแบบ ประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภาเนี่ยก็คือประธานาธิบดีนะครับจะทำหน้าที่เป็นผู้นำสูงสุดนะครับเป็นประมุขของรัฐด้วยแต่จะมีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อที่จะร่วมกันบริหาร นะฮะดังนั้นประชาธิปไตยของเราเนี่ยแบ่งออกเป็น3ฝ่ายนะครับ3แบบขอโทษทีครับแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะครับก็คือประชาธิปไตยในแบบรัฐสภานะครับประชาธิปไตยในแบบประธานาธิบดีและประชาธิปไตยแบบกึ่งประธานาธิบดีกับกึ่งรัฐสภานะครับมี3รูปแบบนะครับ เอาละ เรามาดู นะครับอย่างที่ครูก็อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับแบบรัฐสภาเนี่ยพระมหากษัตริย์กับประธานาธิบดีเป็นประมุขครับ2อย่างนะที่ครูก็สรุปไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับหัวหน้าฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่บริหารราชการแผ่นดิน รัฐสภามีอำนาจนิติบัญญัติครับ ก็คือมาจากผู้แทนราษฎรนะครับและมีอำนาจควบคุมฝ่ายบริหารควบคุมทำไมครับเป็นการคานอำนาจกลุ่มนี้ครับเป็นการคานอำนาจ เป็นการคานอำนาจฝ่ายบริหารครับเพื่อไม่ให้ ดำเนินกิจการตามใจชอบนะครับเพราะเนื่องจากว่ารัฐสภาเนี่ยมาจากประชาชน แบบที่2ที่สรุปไปครับ ประธานาธิบดีครับเป็นประมุขของรัฐและเป็นผู้นำประเทศ เป็นทั้งประมุขเป็นทั้งผู้นำนะครับมีรัฐมนตรีทำหน้าที่ช่วยเฉยๆครับและมีรัฐสภาคือเป็นสภานิติบัญญัติอาจจะมีสภาเดียวหรือ2สภาก็ได้ นะครับอาจจะมีสภาเดียวหรือ2สภาก็ได้ แล้วแต่ว่า รูปแบบการปกครองนั้นๆของประเทศนั้นจะเป็นอย่างไร นะครับ ต่อไปครับ รูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบกึ่งประธานาธิบดีแล้วก็กึ่งรัฐสภาอย่างที่อธิบายไปข้างต้น ประมุขครับเป็นประธานาธิบดีแน่นอนแต่แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเพื่อทำหน้าที่การบริหารร่วมกัน รัฐสภาเป็นสภานิติบัญญัติครับส่วนใหญ่แล้วมีสภาเดียวครับทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายบริหาร นะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น เป็นภาพเนี่ยครับก็คือเป็นรัฐสภาของประเทศฝรั่งเศสนะครับ แสดงว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ย ปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบกึ่งประธานาธิบดีแล้วกึ่งรัฐสภา นะครับในภาพตามภาพนะครับ ต่อไปครับการปกครองในระบอบเผด็จการครับระบอบเผด็จการมีลักษณะจุดเด่นก็คือเป็นการรวมอำนาจทางการเมืองครับ รวมอำนาจทางการเมืองการปกครองไว้ที่บุคคลเพียงคนเดียวหรือคณะเดียวครับ เป็นคณะก็ได้เป็นกลุ่มคนก็ได้ หรือพรรคเดียวครับ เป็นคนเดียว คณะเดียวหรือพรรคเดียวโดยบุคคลหรือคณะบุคคลดังกล่าวนะครับ สามารถ นะฮะใช้อะไรครับสามารถใช้อำนาจในการ ควบคุม นะครับใช้อำนาจในการควบคุม บังคับประชาชนโดยเด็ดขาด เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเผด็จการนะครับเป็นเผด็จการครับ หากประชาชนคัดค้านครับ ผู้นำนะหรือคณะผู้นำจะสามารถลงโทษหรือถูกจำคุกได้เลย นะครับโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลหรือกระบวนการไตร่ตรองเพราะให้ผู้นำหรือคณะผู้นำเป็นผู้ตัดสินทันทีนี่คือความหมายของการปกครองในรูปแบบของเผด็จการนะครับ การปกครอง นะครับแบบเผด็จการเนี่ยแบ่งออกเป็นอยู่ 2 รูปแบบนะครับคือเป็นแบบ อำนาจนิยมครับเผด็จการแบบอำนาจนิยมกับเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จ นะเผด็จการมีแบบอำนาจนิยมกับเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนี่คือ เขาเรียกว่า รูปแบบการปกครองแบบเผด็จการ ในส่วนของ อำนาจนิยมนะครับเผด็จการแบบอำนาจนิยม ลักษณะก็คือจะเกิดจาก ตัวผู้นำ นะครับหรือคณะบุคคลที่อาศัย กำลังอำนาจหรือสนับสนุนจากกองทัพโดยส่วนใหญ่นะครับอำนาจนิยมเนี่ย นะครับจะได้รับการสนับสนุน นะครับ การสนับสนุนจาก กองทัพครับ นี่คืออำนาจนิยมเลย นะเข้าทำการยึดอำนาจจากรัฐบาลเดิม นะแล้วก็การออกคำสั่งของคณะรัฐประหารเป็นไปตามกฎหมายในการปกครองประเทศ การเข้าใช้อำนาจก็คือ ผู้นำนะครับคณะบุคคลเนี่ยครับจะได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากกองทัพเพื่อยึดอำนาจจากรัฐบาลเดิมและผู้นำมีอำนาจในการตัดสินใจในการปกครองบริหารเพียงคนเดียวเลยครับ นะแล้วก็ใช้อำนาจควบคุมการปกครองและการบริหารประเทศและควบคุมกระบวนการยุติธรรม พูดง่ายๆว่า อำนาจ นะครับอยู่ที่ ผู้นำ อำนาจจะอยู่ที่ผู้นำเท่านั้นครับ แบบอำนาจนิยม นะฮะลักษณะการปกครองก็คือจะ มุ่งควบคุมกิจกรรมทางการเมืองเป็นหลักนะครับไม่เปิดกว้างในด้านของสิทธิมนุษยชน นะครับไม่มีการควบคุมสถาบันทางสังคมนะครับสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้โดยปกติแล้วก็ใช้อำนาจรัฐในการแทรกแซงหน่วยงานต่างๆได้ด้วยนะครับเพราะอำนาจอยู่ที่ผู้นำเป็นคนเดียวนะครับแล้วก็ควบคุมกระบวนการยุติธรรมด้วย นะครับต่อไปคือกระบวนการแบบ เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนะครับเกิดจาก แนวความคิดครับถ้าแบบเบ็ดเสร็จนี่คือเกิดจากแนวความคิด นะครับหรืออุดมการณ์ นะครับ นะว่าจะเอามาปกครองประเทศในลักษณะแบบใดอะไรประมาณนี้นะครับเน้นใน เรื่องของการรวบอำนาจนะครับรวมอำนาจการปกครองทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้นำเช่นเดียวกันครับหรือชนชั้นผู้นำเป็นฝ่ายใดฝ่ายเดียวอย่างเด็ดขาดเลยครับ ได้แก่กิจกรรมการเมืองการปกครองครับเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมขึ้นอยู่กับผู้นำอีกครับ สำคัญครับระบบเผด็จการครับขึ้นอยู่กับผู้นำ ครับ การเข้าไปยึดอำนาจนะครับก็เกิดจากแนวความคิดและอุดมการณ์ครับจะแตกต่างกันกับอำนาจนิยมอำนาจนิยมคือใช้อำนาจทหารกองกำลังทหารยึดอำนาจคนเดิมแต่แบบเบ็ดเสร็จนะครับ เผด็จการแบบเบ็ดเสร็จก็คือเป็นแนวคิดเป็นอุดมการณ์นะครับของผู้นำประเทศนะผู้นำมีอุดมการณ์แนวคิดในเรื่องของการเมืองแบบเบ็ดเสร็จทั้งด้านการเมืองทุกสิ่งทุกอย่างสังคมเศรษฐกิจ นะครับ แล้วก็วัฒนธรรม โดยลักษณะการปกครองครับยึดมั่นในอุดมการณ์ของผู้นำครับและต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับประชาชนนะครับต้องให้การยกย่องผู้นำ นี่คือลักษณะการปกครองนะครับมีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวเท่านั้นโดยถือว่าเป็นพรรคของมวลชน นะครับถือว่าเป็นพรรคของมวลชนของประชาชนมีกระบวนการการถ่ายโอนอำนาจภายในพรรค นะแล้วก็มีการผูกขาดมีการแทรกแซงส่วนมวลชน นะครับมุ่งเน้นหลักนะครับกำลังอำนาจในความสำคัญนะครับกับการเสริมความแข็งแกร่งของกองทัพพูดง่ายๆว่าทั้งอำนาจนิยมและเบ็ดเสร็จเนี่ยจะพูดถึง กองทัพ ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่สำคัญมากครับกาดอกจันไว้ได้หลายๆเลยเด้อ นะดอกจันครูสวยมาก <laughs> นะครับ เอาละมาดูแบบอำนาจนิยมครับ นี่คือเนื้อหาที่ สรุปมาให้ เผด็จการแบบอำนาจนิยมนะครับก็จะเป็นอำนาจทางการเมืองของผู้ปกครองนะครับประชาชนจะไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ นี่สำคัญครับประชาชนไม่มีสิทธิ์ควบคุมสิทธิเสรีภาพของประชาชนครับ อันเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยแล้วก็ยอมให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในครอบครัว นะครับในการนับถือศาสนาในการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพอะไรเงี้ยนะครับแต่รัฐสามารถแทรกแซงได้ นะครับรัฐสามารถแทรกแซงได้คำนี้ครับสำคัญเหมือนกันครับ นี่คือแบบเผด็จการอำนาจนิยม แบบเบสิกครับ ควบคุมอำนาจนะครับโดยประชาชน ควบคุมเป็นการควบคุมอำนาจประชาชนทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม นะครับควบคุมหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าไปปกครองเลยนะเนี่ยคำนี้ครับ ไม่เปิดโอกาสครับให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนในการปกครอง รัฐเข้าดำเนินงานทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดโดยประชาชนเป็นเพียงผู้ให้แรงงานไม่ใช่ผู้ใช้นะผู้ให้ คือประชาชนให้เป็นแรงงานทั้งนั้นเลย ทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ มีการลงโทษอย่างรุนแรงครับหากประชาชนฝ่าฝืนหรือต่อต้านประชาชนต้องเชื่อฟังรัฐบาลนะครับเชื่อฟังผู้นำผู้ปกครองอย่างเคร่งครัด นะครับการปกครองแบบนี้นะครับได้แก่เป็นการปกครองของรัฐคอมมิวนิสต์ในปัจจุบัน หลายๆประเทศก็ปกครองแบบคอมมิวนิสต์อยู่นะครับซึ่ง มีกลิ่นอายของคอมมิวนิสต์นะครับแต่เขาจะไม่ใช่คอมมิวนิสต์จ๋าเพราะเนื่องจากว่า รูปแบบนี้จะต้องมีการยกเลิกไปหลังจากที่เกิดสงครามเย็นสิ้นสุดนะครับ มาดูในเรื่องของการปกครองแบบเผด็จการเนี่ยมีบุคคลอยู่3ท่านที่ คุณครูก๊อฟให้มานะครับครูก๊อฟให้มาอันนี้คือแบบเบ็ดเสร็จนะครับเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จมีอยู่2รูปแบบคือแบบ ฟาสซิสต์กับแบบ เผด็จการคอมมิวนิสต์นะครับมาดูคนแรกครับคนแรกที่ ยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นเรียงนิ้ว5นิ้วเรียงชิดติดกันก็คืออดอล์ฟฮิตเลอร์ครับอดอล์ฟฮิตเลอร์นี้เป็นชาวเยอรมนีนะครับอดอล์ฟฮิตเลอร์เนี่ยเป็นชาวเยอรมนีนะครับเป็นผู้ได้นำแนวความคิดของระบบฟาสซิสต์นะครับมาใช้ในการปกครองของประเทศเยอรมัน นะครับแต่จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่เน้นความเป็นชาตินิยม นะอดอล์ฟฮิตเลอร์นะครับเน้นเป็นชาตินิยมปลูกฝังให้ประชาชนมีความศรัทธาและเคารพเชื่อฟังผู้นำนะครับ นะแล้วก็ให้ มีความภาคภูมิใจในชาตินะครับเชื่อมั่นในว่าชาติของตนเองเนี่ยนะครับมีความสมบูรณ์แบบที่สุด นะครับเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำของโลกในอนาคต นี่คือเป็นแนวความคิดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำของเยอรมัน รูปที่2ครับ เป็นผู้ชายใส่หมวกอยู่นะครับ ชื่อเบนิโต มุสโสลินีนะครับเป็นชาวอิตาลีครับ อิตาลี นะครับท่านนี้เป็น ผู้นำนะครับในช่วงที่ประเทศมีการเปลี่ยนแปลง ทางการนำนโยบายการโฆษณาชวนเชื่อและสร้างภาพลักษณ์นะครับให้ยึดมั่นในตัวผู้นำที่จะนำประเทศไปรอดโดยถือว่าถ้าเชื่อผู้นำชาติไม่แตกสลาย เน้นความรักชาติหรือชาตินิยมที่รุนแรงนะครับส่งเสริมกลุ่มนายทุนมีความเชื่อว่าสงครามเป็นสิ่งที่ชอบธรรมนี่คือแนวความคิดของเบนิโต มุสโสลินี นะครับ ก็คือ เป็นการปกครองในอิตาลีนะครับ ต่อไปครับเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จอีกแบบหนึ่งก็คือรูปแบบของคอมมิวนิสต์ บุคคลนี้เป็นชาวเอเชียครับ ท่านก็คือท่านเหมาเจ๋อตุง นะครับท่านเหมาเจ๋อตุงครับเป็นผู้นำหลักคอมมิวนิสต์นะครับมาปฏิบัติในประเทศจีน เหมาเจ๋อตุงนะครับ ประธานเหมาเนี่ยเป็น ผู้นำความคิดแนวความคิดของคอมมิวนิสต์มาใช้ในประเทศจีนนะครับโดยมีพื้นฐานจากลัทธิ มาร์กซ์เลนินิสต์นะครับ แล้วก็เน้นหลักการคอมมิวนิสต์ทั้งนโยบายปฏิวัติตลอดกาลแล้วก็ทฤษฎีความขัดแย้งนะครับรวมไปถึง แนวทางปฏิบัติ นะครับของชนชั้นกรรมาชีพโดยใช้ความสำคัญ นะครับกับการใช้ชาวนาเนี่ยนะครับใช้ชาวนาเป็นกำลังหลักในการต่อสู้ทางชนชั้น นะแล้วก็รัฐบาลเนี่ยได้ยึดที่ดินทำกินของเอกชนมาเป็นของรัฐ แล้วก็ใช้ระบบการผลิตแบบนารวมนะครับหรือระบบ นะคอมมูนนั่นเองนารวมหรือคอมมูนนะครับชาวนามีฐานะเป็นแรงงานของรัฐโดยได้รับผลตอบแทนเท่าๆกัน นี่คือในลักษณะของคอมมิวนิสต์นะครับจะแบ่งเป็นเท่าๆกันแล้วก็มีการ เขาเรียกว่านำของจากเอกชนนะครับซึ่งเป็นที่ดินของเอกชนมาเป็นของรัฐเพื่อใช้ในการ ทำไร่ทำนาแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนหรือว่าแบ่งผลประโยชน์ให้เท่าๆกันนี่คือรูปแบบการปกครองแบบเขาเรียกว่าเผด็จการเบ็ดเสร็จมี2รูปแบบคือฟาสซิสต์ นะครับกับ คอมมิวนิสต์ ต่อไปครับ การปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับเป็น ระบบการปกครอง นะครับเป็นระบบการปกครองที่กษัตริย์ครับ เป็นผู้นำการปกครองหรือเป็นผู้ปกครอง มีสิทธิ์นะครับเด็ดขาดเลยครับในการบริหารประเทศนะครับในระบบการปกครองนี้กษัตริย์ถือเป็นกฎหมาย พูดง่ายๆว่ากษัตริย์จะตัดสินอย่างไรประชาชนต้องรับฟังต้องเชื่อครับ นะถือว่าเป็นกฎหมายประเทศที่ใช้ในปัจจุบันก็มีบรูไนดารุสลามกับซาอุดิอาระเบีย นะครับซึ่งบรูไนนี้ก็จะเป็นการปกครองแบบระบบสุลต่าน เพราะมีความเชื่อทางศาสนาอิสลามนะครับ นะโดย องค์สุลต่านนะครับมีอำนาจเด็ดขาดเพียงผู้เดียวเลยนะครับนี่คือแล้วก็ทำหน้าที่เป็นราชาธิบดีด้วยเป็นประมุขสูงสุดแล้วก็ทำหน้าที่เป็นนายกทำหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศแล้วยังควบคุมในควบไปยัง ในเรื่องของกลาโหมด้วยนะครับทางการทหาร ต่อไปประเทศซาอุดิอาระเบียครับ พระมหากษัตริย์ก็ถือว่าเป็นประมุขของรัฐครับเป็นผู้นำศาสนาด้วย นะครับ เป็นประมุขนะครับถ้าประเทศซาอุดีนะเป็นประมุขและเป็นผู้นำศาสนา เป็นทั้งผู้นำศาสนานะครับมีมกุฎราชกุมารนะครับเป็นผู้สืบพระราชบัลลังก์ นะพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในการบริหาร และปกครองนะครับรวมไปถึงการทหารด้วยเช่นเดียวกันกับบรูไน นะครับบรูไนจะใช้เป็นตำแหน่งของกลาโหมเขาเรียกว่าราชาธิบดี นะครับนอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นนะครับที่ยังปกครองในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเช่นโอมานนะครับ เอสวาตินีนะครับกาตาร์นครรัฐวาติกัน นะนี่คือเป็นระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชผู้นำสูงสุดคือพระมหากษัตริย์นั่นเองครับ นะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการศึกษาในเรื่องของระบบการปกครองทั้ง ทั่วโลกเลยทั้งทั่วโลกที่มีไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยเผด็จการแล้วก็สมบูรณาญาสิทธิราชย์ นะครับหวังว่านักเรียนจะกลับไปทบทวนนะครับเพื่อที่นำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการสอบวัดผลและประเมินผลกลางภาคปลายภาค รวมไปถึงบุคคลที่สนใจที่เข้ามาศึกษาในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกๆท่านที่เข้ามารับชม นะครับไว้เจอกับครูก๊อฟในรอบต่อไปหรือคลิปต่อไปใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า